สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามา ทดลองดินของย่าจ๋านะคะ ก็คือย่าจ๋าจะย้ายกล้าผักสลัดนะคะ ย่าจ๋าจะย้ายกล้าผักสลัด แล้วทีนี้ย่าจ๋าก็เลยทดลองดินตอนแรก ดินที่ย่าจ๋าใช้ปกติถ้าเพาะกล้าผัก กับ ย้ายลงถาดหลุมอย่างนี้ค่ะย่าจ๋าจะผสมต่างหากนะคะ คือร่อนขุยมะพร้าวร่อนดินให้ละเอียด แล้วก็ร่อนขี้วัวให้ละเอียดแล้วผสมขี้วัวนิดเดียว แล้วน้ำหมักไม่ผสมเยอะนะคะ ก็คือส่วนมากก็จะเป็นน้ำเปล่ากับ ฮอร์โมนนมสดนิดหน่อยค่ะ ส่วนมากจะเน้นไปทางน้ำเปล่ามากกว่า ก็คือใส่ขี้วัวนิดหน่อย อย่างย่าจ๋าก็ ขุยมะพร้าว2ส่วนดิน1ส่วนนะคะ แกบเผา1ส่วน แล้วก็ขี้วัวอีกประมาณครึ่งส่วนค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าหรือว่า ฮอร์โมนนมสดมาผสมน้ำเจือจางก็ได้นะคะย่าจ๋าก็ใช้ประมาณนั้นแล้วก็ ขุยมะพร้าวต้องแช่น้ำนะคะ ให้มีอมความชื้น แล้วก็คือร่อนก่อนนะคะ แต่วันนี้ย่าจ๋าก็ใช้ดินที่ย่าจ๋าผสมปลูกลงในแปลงเลยนะคะ ที่ย่าจ๋าทำสูตรลงไปที่ว่า ผสมดินปรุงปลูกนะคะ ที่ย่าจ๋าทำคืออัตรา1 ต่อ 1แต่ย่าจ๋าผสมแต่ละครั้งจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ แต่รอบนี้ย่าจ๋า จะเน้นขี้วัวเยอะ ขี้วัวแบบ เกินขึ้นมาเป็นครึ่งส่วนบางครั้ง2ด้วยซ้ำแล้วทีนี้ก็ จะเป็นขี้วัวแล้วก็จะเป็น ขุยมะพร้าวเอาพูดง่ายๆว่าอัตรา1 ต่อ 1ขี้วัว1ส่วน ดิน1ส่วน แกบเผา1ส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าวที่ยังไม่แช่น้ำนะคะ อีก1ส่วน แต่ส่วนมากถ้าเกิดเจ๊จ๋าใส่น้ำหมักไปเยอะๆบางทีก็น้ำหมักกากกาแฟน้ำหมักเศษอาหารน้ำหมัก ทุกอย่างที่เจ๊จ๋ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเจ๊จ๋าจะใส่เข้มข้นมาก น้ำซาวข้าวส่วนมากที่ย่าจ๋าเอาผสมหมักดินนะคะ จะเป็นน้ำซาวข้าว มาผสมกับน้ำคือเก็บน้ำซาวข้าวไว้ ถ้าย่าจ๋าไม่เอามาลดผักลดต้นไม้ ย่าจ๋าก็จะใส่ถังเก็บไว้ เวลาผสมดินย่าจ๋าก็ใช้น้ำซาวข้าวนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็เลยมาลองดูว่า เอ๊ะ เราเห็นดินที่เรา รอบนี้มันหมักนานค่ะ ดินเขาเย็นแล้ว ย่าจ๋าก็เลยแบบเห็นมันละเอียดดีเนาะ ย่าจ๋าก็เลยไม่เอามาปลูก เอ้ยไม่เอามาปลูกในกระถางย่าจ๋าก็เลยเอามาร่อนค่ะ อันนี้ที่ย่าจ๋าร่อนออกมานะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือร่อนไปแล้วบ้างแล้ว แล้วมันจะมีก้อนเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะย่าจ๋าร่อนไปเห็นขี้วัวเป็นก้อนย่าจ๋าก็จะบี้บี้แบบนี้นะคะ บี้บี้แบบนี้ ให้เขาละเอียดย่าจ๋าก็ร่อนร่อนนะคะ ร่อนแบบนี้ให้เขาลงมา คือให้ละเอียดมากที่สุดนะคะ ก็คือให้มันเหลือกากตรงนี้นะคะเขาก็จะออกมาย่าจ๋าก็ร่อน หนึ่งกระสอบปุ๋ยย่าจ๋าใช้ลงไปในถาดหลุมเนี่ยค่ะ2ถาดแล้วเมื่อกี้ย่าจ๋าเติมในถาดหลุมแล้วนะคะย่าจ๋าจะย้ายกล้าตอน วันนี้ฝนตกค่ะ ตอนบ่ายๆแฉะไปหมดเลยเนี่ยค่ะมันก็จะมีขี้วัวที่เป็นก้อนย่าจ๋าก็ไม่ได้เอาหมดหรอกค่ะ ก็คือร่อนร่อนเท่าที่ได้นะคะ ร่อนแบบนี้ เศษตรงนี้เราก็ไม่ทิ้งค่ะ เราก็จะเอานำไปปลูกในกระถางนะคะ เอาไว้ก่อนเนี่ยค่ะร่อนออกมามันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ดินคือเขา ฟูละเอียดมาก เย็นคือมันผ่านการหมักนะคะ ย่าจ๋าก็เลยเอามาลองใช้เพาะในถาดหลุมดู แยกก้าในถาดหลุมดูนะคะ เพราะว่าต้นพืชเขาก็เริ่มจะแข็งแรงแล้วเนาะ ก็รากพืชเขาน่าจะทนได้อยู่ ส่วนที่ย่าจ๋าใช้ผสมแทนพีทมอสนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำหมักรสค่ะ อย่างดีก็ฮอร์โมนนมสดนิดหน่อยไม่เยอะ แต่อันนี้คือน้ำหมักทุกอย่างเต็มๆเลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะคะ เข้มข้นด้วย แล้วย่าจ๋าจะมาแนะนำค่ะ แล้วก็มีการทดลองนะคะ รอบนี้คือย่าจ๋าทดลอง ถาดที่ย่าจ๋าใช้ อันนี้เป็นถาด มีถาดเดียวค่ะย่าจ๋าไม่มีตัวอย่างให้ดู ช่องเขาจะเล็กๆเห็นไหมคะ อันนี้200หลุมนะคะ200หลุม200หลุมมีถาดเดียวไม่มีตัวอย่างค่ะ อันนี้135หลุมนะคะ ซึ่งย่าจ๋ามีอยู่2ถาดนะคะ ย่าจ๋าซื้อมา จากร้าน20 บาทลองใช้ดูค่ะ อันนี้ก็คือ135หลุมนะคะ เขาจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยย่าจ๋าว่าไซส์135หลุมค่ะกำลังดีเหมาะมากเลย ส่วน200หลุมเนี่ยค่ะย่าจ๋าคิดว่าถ้าเราลงไปใน รอบที่แล้วย่าจ๋าใช้แล้ว แล้วกล้าเขาก็โอเคนะคะเจริญเติบโตได้ดี แต่ว่ารากเขาจะเต็มเร็วค่ะ รากสลัดเป็นอะไรที่เจริญเติบโตได้เร็วมาก ถ้าได้กำหนดปุ๊บเราไม่ควรจะเกินอายุที่จะลงแปลงค่ะ แต่รอบนี้ย่าจ๋ามั่นใจว่าย่าจ๋ามีแปลงที่จะลงทันทีย่าจ๋าก็เลยเอาถาดเนี้ยค่ะ200หลุมมาลองใช้ดูนะคะ แล้วทีนี้เพราะว่ากล้าเขาได้อายุปุ๊บย่าจ๋าก็จะเอาลงทันทีเลย เพราะว่าตอนนี้มีเวลาหมักแปลงหมักดินนะคะ หมักดินในแปลง <laughs> ไม่ใช่หมักแปลงนะคะ อันนี้ถาด200หลุมไม่มีตัวอย่างนะคะ อันนี้135หลุมค่ะ อันนี้135หลุมแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ย่าจ๋าใช้อยู่1 2 3 4 4ขนาดค่ะ แล้วก็ถาด50หลุม เนี่ยค่ะ50หลุมเขาจะใหญ่นะคะ ใหญ่สำหรับเวลากล้าผักเราเกินอายุไปบ้างแล้ว แล้วต้นเขาโตเราก็ใช้แบบ50หลุม เท่ากับถาดที่ย่าจ๋าลงปลูกต้นหอมแบ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาด104หลุมค่ะกำลังดีเหมือนกันค่ะ ขนาดนี้ใช้เป็นประจำแต่ย่าจ๋าคิดว่า ย่าจ๋าอยากประหยัดพื้นที่ ย่าจ๋าก็เลยคิดว่าถ้าประหยัดพื้นที่วางกล้าเวลาเราทำเพาะกล้าอย่างเงี้ยค่ะ พื้นที่เขาก็จะกระชับลง เนี่ยค่ะ ถาด104หลุมเขาก็จะใหญ่กว่านะคะ พื้นที่ก็จะใช้เยอะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็ยังเล็ก 135หลุมยังเล็กกว่า104หลุมนะคะ ย่าจ๋าก็เลยคิดว่าอยากจะหาถาด135หลุมนะคะกำลังดีแต่ตอนนี้ย่าจ๋ายังไม่ซื้อนะคะแบบนี้มีเยอะย่าจ๋าใช้ตอนแรกแบบนี้เยอะมากเป็น10ค่ะแบบนี้ค่ะวันนี้ย่าจ๋าก็มาทดลองให้ดูนะคะแล้วพาดูขนาดถาดด้วยค่ะ ขนาดนี้กำลังเหมาะ แต่ย่าจ๋าก็ใช้ถาดนี้ถ้าเราคิดว่าที่เราพอปลูกแล้ว ใช้ขนาดนี้กำลังเหมาะค่ะ200หลุมก็ได้ค่ะย่าจ๋าจะทดลองให้ดูนะคะเราจะอัปเดตดูเรื่อยๆว่ากล้าผักย่าจ๋าจะเจริญเติบโตได้ดีไหมแล้วก็ยังไงนะคะ ค่ะแนะนำถาดหลุมให้ดูกันแล้วนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าก็จะไปเอากล้ามา ก่อนอื่นย่าจ๋าก็จะพารดน้ำค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าไปเอาน้ำมาลด ย่าจ๋าเติมน้ำเอ้ยไม่ใช่กรอกดินในถาดหลุมแล้วยังไม่ได้รดน้ำเลยค่ะเดี๋ยวไปเปิดน้ำรดนะคะ นี่ค่ะย่าจ๋าก็เปิดน้ำพยายามปรับน้ำหัวฝักบัวย่าจ๋าไม่ค่อยดีค่ะ ก็ปรับน้ำให้พยายามฝอยมากที่สุดนะคะลดน้ำให้ชุ่มก่อนเลย ลดแบบนี้นะคะย่าจ๋าก็จะลดแบบไกลๆย่าจ๋าไม่ใช้บัวลดน้ำและ ใช้แบบนี้ถ้าเกิดฝอยมากกว่านี้ได้ยิ่งดีค่ะย่าจ๋าอยากได้ บัวที่เขา ฝักบัวอย่างเดียวนะคะที่เป็นสแตนเลสแล้วเอามาต่อกับสายยางเนาะย่าจ๋าว่ามันดีมากเลยอย่างนั้นเนี่ยค่ะลดให้ชุ่มฉ่ำเลย แบบนี้นะคะให้ชุ่มฉ่ำประมาณนี้นะคะ ค่ะย่าจ๋าขอตัวปิดน้ำก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือกล้าผักย่าจ๋านะคะเพาะไว้แล้ว7 วัน 7 วัน 7 หรือ 8 วันย่าจ๋าจำไม่ค่อยได้ ค่ะย่าจ๋าก็จะแยกที่เขาต้นแบบ มัน เริ่มจะยืดบ้างแล้วค่ะย่าจ๋าจะลองแยก ต้นไหนดี จะเสร็จไหม เนี่ยค่ะย่าจ๋าจะลองแยกอันนี้ก่อนอันนี้อะไรไม่รู้ ป้ายก็ไปไหนหมดก็ไม่รู้ ป้ายหายหมดแล้วค่ะลมพัดมา อันนี้ butterhead มันจะมี red oak มีอะไรบ้างย่าจ๋าจำไม่ได้แล้วอ่ะ ค่ะย่าจ๋าก็จะลองย้ายดูก่อนนะคะ ย่าจ๋าจะ ย้ายใส่ถาด นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวมันมืดก่อนเดี๋ยวจ๋าย้ายไม่เสร็จนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ ก็บีบถาดบีบหน่อยก็ได้ นะคะ ใส่นี้ก่อน ใส่135หลุมนี้ก่อนค่ะก็เหมือนเดิมนะคะ บีบแล้วก็เอาขึ้นมาได้เลยนะคะ ใช้ ไม้ลูกเสียบลูกชิ้นนะคะงัดขึ้นมาหน่อย นะคะก็ได้แล้วค่ะ ย่าจ๋าก็จะวางแบบนี้เลย ปลูกยังไงก่อนก็ได้ที่เราตามที่เราถนัดเลยนะคะขอให้รากเขาลงไปอยู่ในดินนะคะ ค่ะย่าจ๋าก็ทำให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าทำทุกคลิปแล้วก็คือ กล้าผักเนี่ยอายุ4 วันขึ้นไปก็ย้ายได้ค่ะแต่ย่าจ๋าเลยมาตั้ง7เป็น7 วัน7 วันหรือ8 วันนะคะย่าจ๋าไม่มีเวลาเนาะ แล้วมันแดดจัดด้วยก็วางแบบนี้นะคะ อันดับแรกก็คือย่าจ๋าจะใช้ไม้จิ้มลงไปย่าจ๋าถนัดแบบนี้นะคะถ้าใครถนัด จิ้มลงไปเลยก็ได้นะคะย่าจ๋าถนัดแบบนี้โอกาสเสี่ยงที่จะ รากเขาขาดมันก็มีน้อยค่ะจิ้มลงไปตรงกลางนะคะแล้วก็วางรากผักระหว่างรากผักกับโคนผักเนี่ยค่ะเราก็เอาตรงเนี้ยระหว่างนะคะ วางลงไปตรงหลุมที่เราจิ้มลงไปเมื่อกี้แล้วก็เอาไม้ดันลงไปนะคะ แล้วก็เอารากให้เขาลงไปอยู่ในดินค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ก็คือเสร็จแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ จิ้มอย่างนี้นะคะ แล้วก็วาง อันนี้ก็จะมีขุยมะพร้าวที่เป็นอันใหญ่นะคะรากก็ทะลุลงไป นะคะได้ออกแล้วค่ะ ก็วางแบบนี้เลยก็ดันลงไป พยายามก็คือทำยังไงก็ได้ให้รากเขาไปอยู่ในดินแต่ว่าอย่าให้ รากขาด นะคะให้ ดิน ใบเลี้ยงเขาตรงนี้ค่ะสองใบนี้ค่ะคือใบเลี้ยง ก็ให้ดินเขาลงไปถึงนี้เลยค่ะแล้วก็จิ้มไปจนสุดเลยสุดถาดหลุมเลยนะคะแล้วก็ แบบนี้แล้วถ้าใครถนัดนะคะใครถนัดทำได้ว่องได้ไวแบบไหนก็เอาเลยนะคะมันก็มีหลายวิธีนะคะ ของย่าจ๋าก็ไม่ใช่ว่าจะ100%นะคะย่าจ๋าทำให้ดูอีกแบบวิธีหนึ่ง ถ้าไม่จิ้มนะคะ ถ้าไม่จิ้มหลุมตรงกลางอันนี้เหมือนรากขาดแต่รากฝอยเขายังอยู่เยอะเนาะ ถ้าไม่จิ้มหลุมตรงกลางแบบนี้นะคะเอาวางลงไปแบบนี้แล้วเราก็ใช้ไม้นะคะ ด้านแหลมก็ได้ด้านทู่ก็ได้แล้วแต่ถนัด เอาวางแบบนี้นะคะแล้วก็กดลงไปเลย แบบนี้ดินจะต้องเป็น นุ่มมากๆเลยค่ะนุ่มฟูมากๆเลยถ้าทำแบบนี้ถ้าดินแน่นปุ๊บ รากขาดค่ะเรากดลงไปปุ๊บรากเขาจะขาดทันทีเลย ดินจะต้องนุ่มฟูนะคะค่ะก็ทำให้ดูอีกต้นหนึ่งก็ได้ ต้นหนึ่งเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะย่าจ๋าสอนแบบนี้ทุกคลิปนะคะคือย่าจ๋าก็จะทำแบบนี้แหละย่าจ๋าถนัดแบบนี้และย่าจ๋าชอบแบบนี้ ถ้าใครจะหยอดเมล็ดในถาดหลุมมันมีหลายวิธีค่ะ มีหลายวิธีที่จะทำใครหยอดเมล็ดในถาดหลุมเลยก็ได้แต่ย่าจ๋าว่ามันดูแลยาก มันดูแลยากนะคะก็วางแบบนี้นะคะไม่ได้จิ้มนะคะก็คือย่าจ๋าลืมก็วาง ระหว่างรากกับโคนเขาเนี่ยค่ะ เราก็เอาไม้กดตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ วางไปแบบนี้ ไม้กด ลงไปรากเขาก็จะวิ่งไหลลงไปในใต้ในดินเลยนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะแล้วเราก็รดน้ำด้วยสเปรย์พ็อกกี้นะจ๊ะ ค่ะก็พ่นแบบนี้นะคะทุกวันเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นถ้าแดดจัดก็พ่นเช้ากลางวันเย็นเดินผ่านเมื่อไหร่ก็คือเห็นหน้าดินแห้งก็คือพ่นอย่าปล่อยให้หน้าดินแห้งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็ พาปลูกไว้แค่นี้ก่อนนะคะเป็นการทดลองใช้ถาด200หลุมกับถาด135หลุมนะคะก็คือ ทดลองดูว่ากล้าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีไหมแล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่สำคัญคือมันเป็นดินปรุงปลูกของย่าจ๋าที่เอามาร่อนให้ละเอียด เอากาก ใยที่ใหญ่ๆออกไปแล้วก็เอามาคือส่วนผสมเขาจะเข้มข้นมากกว่า วัสดุเพาะที่ย่าจ๋าใช้แทนพิสมอสนะคะวัสดุเพาะอันนั้นคือ น้ำหมักเขาไม่เข้มข้นค่ะแต่อันนี้น้ำหมักเข้มข้นเข้มข้นทุกอย่าง ขี้วัวก็เข้มข้นคือทุกอย่างเข้มข้นหมดอย่างที่ย่าจ๋าปรุงให้ดูนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเอาไปทำตามคือเอาไปปรับปรุงหรือว่าไปหาซื้อถาดก็เลือกดูตามที่เราเหมาะสมกับเราแล้วตามหน้างานของเรานะคะ ก็แล้วแต่ใครว่าจะเลือกแบบไหนเลยนะคะมี135หลุม200หลุม50หลุมแล้วก็104หลุมค่ะ ย่าจ๋ารู้จักแค่นี้นะคะแต่ว่ามันอาจจะมี ช่องใหญ่กว่านี้ย่าจ๋าไม่เคยซื้อมาใช้ย่าจ๋าใช้แค่4ขนาดนี้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ